ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแฮปปี้พริกไทยแลนด์
อย่าลี
นะครับพี่น้อง <laughs> พามากินข้าวแลงมื้อนี้ กินปีใหม่เนาะ <laughs> กินปีใหม่ ก้อยปลาหมึกครับพี่น้องปลาหมึกใหญ่เนาะ มาเริ่มกินข้าวแลงน้องกัน
โซ่นั่นแหละ
<laughs> มื้อนี้มีอยากกินข้าวแซ่บน้ำเนาะพี่น้อง วันเข้าวันเข้ามื้อนี้วันเข้าหน้าปังหากันแล้ว ตำแตงทอดไข่นึ่งปลาเนาะ
เจอซอสเพิ่มมันหน่อย
ลวกผัก
อ๋อสวยหลาย
อ๋อ
จำมันเหมือนก่อน
กินข้าวแซ่บคู่มือบ่กินข้าวนะ แซ่บคู่มือเรากินข้าว เรากินข้าวบ่แซ่บสิดอกมันจะขวดนึง
ดองใช่อย่างนั้นนะ คือคือสีแดงค่ะแท้
หายากแท้กินข้าวแซ่บ
ฮะดองใช่อย่างคือเป็นสีแดง
ได้หลายอย่างอะ
ใส่มั่ว
แดง ฮะ เนาะเป็นสีแดงเนาะ
ไม่ค่อยเห็นสีแดงเลย
ใส่เสือเสือสิบเอ็ดตัวอยู่ในขวด
โอ้ยสมพร
เหมือนสื่อวังฮานี่บอก
มันแมวบ่
อย่าหากินเลยก้อยปลาหมึกนะ
จะมีไพ่เงาหนึ่ง
กวงทั้งหมดเนี่ย
อืม
โคตรเนี่ยกลมนึงบ่
กลุ่มป่าย
โอ้
คือจะเอาหลายเบรกอะ
กินข้าวแซ่บ
แล้วก็ให้เอามือละมือละเบรก
เป็นไผ่เว้ามือละเป็กนะเห็นกินแต่ละคนนะบ่มูบนะบ่บ่เศร้า
โอ้ยหลายเป๊กแล้วสามเป๊กสี่เป๊กกับบัน
อืม มูบบัด
หลายบ่ได้ไปดงไฟได้มือ
ด่าผมแล้ว
มึงปีกระจอกนะ
น้องกินแล้วลูก นมอยู่ในอู่แต่ว่าน้องกินเยอะแล้ว คือไม่ว่าไปเอาน้อง ไอ้ปู่มันไปเอานี่ไป
ไม่อุ้มเลย
มันมันหนาวไง อืม
โอ้ยค่อยจะรุดมือ
เจ้าเอามันนอนในบ่อนะเจ้าเฝ้าอ่ะหนังสืออืม
มันบ่ได้ขี้ให้ ป้ามันแต่อยู่ใจมันก็อยู่
เออ
มันหนังเผามัน นางเผาซื่อ
บ่ให้ บ่ให้อีบอกอะไรเนาะ
นอนบ่เลยฮะ
ยันตีผู้อัน ล้มทับมัน
อีผู้นะ อีผู้กลางคืนนะพ่อมันต้องได้อุ้มเพื่อมันสิรับจะอย่างปุ๋ง บักอันนี้เซอะ นอนงานแล้วก็เอานมใส่ปากแล้วก็ดูดจับจับจับแล้วมันก็หลับ บ่ได้เหงาบ่ได้หยัง
อืมพี่ให้กับหมู่
นี่
บ่ได้นอนกลางคืนเลย
สามเดือนบ่ได้นอน สี่ทุ่มเอาแล้วยามเฮาอยากนอนนี่ฮอดตีสองตีสามพุ่นเมื่อ ไปเฮือนจนจนอยากพิษฮอดขัน มันอยากนอน
หนุ่ยขี้ให้ลูกมันก็นั่งขี้ให้คือกัน
อืม
ให้ปัดมองนั่น
ให้อยู่บ่ของเจ้าน่ะ
ให้เหรอ
ผู้คืนนะเนาะ
คู่มือบ่
มันบ่รับได้นอน
อืม
อยากกินมันก็ให้
เออ
เหนียวมันก็ให้
<laughs> บักอันนี้สิบ่ให้เด้อ ทั้งเธอ ขี้เต็มแพมเพิร์สอยู่กัน คันเฮามีเปิดเบิ่งกันเมื่อคืนยังเต๊ะเนาะเฮา นอนใช่เฮาว่าบีบเบิ่งแพมเพิร์สมาขึ้นลื่นๆออฟเป็นแพมเพิร์สแต่พอมันตีเบิ่งก็โอ้ยขี้เต็มแพมเพิร์สจนได้ปลุกไปล้าง
ให้
ไปล้างแล้วก็
นี่ก็ให้เหนียวก็ให้
ล้างกันมื่นตาแมบแมบแมบอยู่นั่นเนาะชาลังคนก็ให้แล้วเว้อ
ยากก็ให้
ล้างขี้เฮือก็มื่นตาแม่แล้วก็เอามาป่งใส่แพมเพิร์สแล้วก็กินนมแล้วก็รับคือเก่าหั่นแหละบ่ได้ติ่งบ่ได้อีหยังหั่นแหละ บ่แม่นหยองลูกเจ้าของอันนี้มันบ่ให้อีหลี
อันได้ผิดคนก็ไปตะเลงแบบนี้
อืม
อันนี้ก็ที่ให้
แบบนี้เนาะ
คนที่ให้นั้นมันฉลาดแต่ว่า
อืม
โอ้ย
รู้สึกแท้ นะบ่า
เว้าไปโลด จักถือ ถือ
ได้อยู่
ได้ที่สิบสามบ่จักสิได้อยู่บ่บ่แม่นได้ที่สุดท้ายเลยบ่นี่
นี่บ่ตั้งใจเลย ตั้งใจเรียนแล้ววะ
บ่แม่นบ่ตั้งใจ
มันเป็นแนวใด
อืม
ร้องเพลงมันหยุดมองใดก็เอามองนั้นล่ะ
มันเอ็ดข้อสอบนะมันร้องเพลงบ่แม่นได้มันอ่านข้อสอบนะ
ไม่ได้อ่าน อ่านแค่โจทย์นอกนั้นบ่อ่าน
เออมัน
แล้วก็จิ้ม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 
ร้องเพลงแล้วมันก็เพลงยุดบนไหนมันก็เอาเสียงโด่งเอา
กามั่ว
กาโมเสียงโด่งเอา
จำจีมะเขือปอแปะ
บ่ได้กาเกินข้อสอบหรอวะ ข้อสอบมีห้าสิบกาแปดสิบ
นักเรียนเฮาจะมีแหละ
หนูหนูกาเกิน
นี่กศนก็มีกศน
อืมบ่ได้เปิดเบิ่งก็ได้คำถามเลย
บ่ได้แกะบ่ได้นั้นติ
มาก็ใส่เลย
วิชาอื่นหกสิบหกสิบหมดติ
อืมมาก็ใส่เลยแปดสิบ
หนูเคยวิชาหนึ่ง ปะ
อืม
หนูเคยวิชาหนึ่งแต่พอหนูไปดูดีๆมันสามสิบข้อแต่หนูกาไปสี่สิบข้อเลยหนูก็เลยเอาลิขิตลบอย่างไว เขียนจำจีมะเขือเปาะไป ยิ่งคณิตยิ่งแล้วใหญ่ไม่สนใจกายอย่างเดียว
ลุงทวนบ่เลี้ยงลูกน้องว่ามัน
นี่บอก
เป็นส่วนอยู่
เลี้ยงปีใหม่บอก
มือบอก
เหลือเขามี
ลูกน้อง <coughs> ลูกน้องเพิ่นนั่น ลูกน้องเพิ่นนั่น ไปซื้อไปซื้อสั่งซื้อสปายว่ะ
เออ
รอบเลิกกันเลี้ยง
เอาเลือกเข้ามีเย็นนะหมอนึกว่า
น้องกันเบิด มันก็ยังพอ ก็หนาว
เราเอาอยู่ ถามเรา <coughs> หากวันเข้าแล้วอ่ะ
ค่ะจานพักคือบอกมากินกันนะพี่
อยู่ดีนี่
จานพักถูกไหม
เขาเรากิน เขาเรากินจนหมดล่ะ
ที่เต็มจานมันยังอยู่บ่เนี่ยฮะ
ก็อันนี้ได้นี่
ที่คอยลวกฮะ
อืม
มันแมนบอก
เออจะยุ่นดึก เอาก็เล่มกินนี่นี่
แมนบ่เลย
ไม่เห็นเลย
หนูก็ขโมยปากกานี้ไปอันนึง
มันบ่แม่น
คนละจานบ่
อืม
อืม
มือจ่า
โอ้ยเฮาว่าอยู่พักคือหน่อยคือเบิดไหวแท้
เนาะ
พักเราไปเก็บเราเด้อที่มือบ้าน
ลวกไว้
ผักบูนะผักบูแบ่ง
เออเออ
ผักกะลัด
เออสุดท้ายเนี่ยยังมีแนวมาตอนเขาเนาะ
ผักสลัด
เอาพักนี่มาตอนเขา
ข้าวส้ม ผักบัว
อืมนั่น
เอาใส่ลาบใส่กอย ผักบัวผักบัวแบ่ง
บัว
มันผักบัวนั้นมันมันผักบัวคันต้มผักบัวใหญ่
บัวใหญ่ๆนะ
เป็นไงก็ขอนสุ่มนะเธอ
ผักบัวใหญ่มาอันนั้นมันบ่ได้อันนั้นมัน
โอ้ยพริกไปเก็บ
ลกเอาโลดตัวผักบัวแบ่งในแปลงใหญ่
ก่อนเนาะบอก
ค่อยค่อยบ่ลงเลขให้ก็ดีหรือว่าบ่ได้เสียสองร้อยก็ได้กุ้ง
โว้ยสี่สี่ร้อยโห
อืม
ได้กุ้งฮอตโลนึงพุ่นว่ะ
เป็นไปลอยเอาอีก
โดยน้องนุ้ยปิดน้องนุ้ยซื้อได้จะบ่ซื้อได้มันนะ
อืม อ๋อก็ได้กุ้งโลนึงเลยบ่
พยายามหาเงิน อีน้อยอีอุ้ยอีนุ้ย ถ้าเป็นที่ว่าซื้อทางบ่อนละเปะซีมา
บ้านละพัน บ้านละร้อย
บาทร้อย
อืม
สองตัวบาทร้อยสามตัวบาทละพัน
ซื้อสองงวดเลยได้ ก็มาพิดงวดนี่แหละ
ปู่นี่บอก
ปู่บ่มักเอาใจคอยเราระเบาะเจ้าอยู่เจ้าอย่า น้ำอย่าบอกเราเด้อบัดนี้เด้อให้เราไปเบิ่งเอา
อิ่ม
เพราะว่าถ้าเบิ่งตัวนึงเธอเอาใส่ไปเบิ่งอีกตัวนึง
อิ่มจริงๆอิ่มจริงๆไม่ไหวแล้ว
เอาใส่เราบ่ถือกันกับปู่คอยมาบอกเจ้าอยู่
ไปแล้ว
ห้าแปดน่ะเลขนั้นได้ เลขอัน
นั่นนะห้าแปด
อืม
ว่าอยู่ซื้ออยู่ห้าแปด
คนถือตั้งหลายคนนะ
อืม
ซื้อสองแปดสามแปด
คนถือเจ็ดสิบ
มักเลขห้านะวิ่งห้าแล้วโอ้เป๊ะแล้ว
คนถือเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทสองตัวนะ
เด็กนะ สองตัวบนสองสองตัวบนก็คือ
กระต่ายสองตัว
ห้านาทีแล้วค่ะ
โอ้พอดีเลยครับพี่น้อง
อืม
<laughs> ลืมเบิ่งเวลานะพี่น้องเนาะมันสิยาวโพดเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง กะ สิพากันกินข้าวต่อเนาะหลังจากหว่านข้าวแล้วหน้าปังเนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้
ครับ
บ่ได้ถ่ายบ่ว่านข้าวมื้อนี้นะ
สุดท้ายมันมีแต่